คดี ลูกเกดอะลูกเกดอะอุ้ย
ถอยกันเด้อโชคดีเด้อโอ้โหถอยถอยอย่างง่ายอ่ะดูดิ
เล่นอย่างนี้ก็สนุกดีนะคน มันไปเล่นการบุญอะการวัดอะแล้วก็ดังๆเนี่ย คุณวีเป็นปื้มมาดิ
เอา damage เอา damage เอา damage เอา
โอ้โหเหี้ยข้างบนข้างบนไอ้สัตว์เอ้ย
damage แล้ว
เหี้ยมันดักอยู่ข้างบน
โอ้ยใครที่มาเล่นเกมแล้วมันโวยวายจังวะ
แยกห้องอยู่ไหมน้อง
โอ้ย
ก็เล่นแรงเหมือนกัน
เอา
เออ
อะไร
เฮ้ยเอา
แต่เฮฟวี่มาติ้งกัน
มาที่ตายแล้วชุบมามันไม่หุ่นเหรอ
อะไร
อะไร
ไม่มีครับ
ไปยังอ่ะ
เนี่ยเนี่ยจบตอนนี้
เอา
ฮะ
ไปละ มีร้านไหนอะ
เป็นหรอ
ฮะ
อ๋อดีทิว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 
ฮิวตายฮิวตายฮิวตาย
โอ้โห ไม่เล่นละ
ฮิวมันก็ตายได้ครับมันจะแทง
โอ้ไปยืนอยู่ข้างหน้านู่นอ่ะไม่ตายก็แปลก
เออ
เฮ้ยทีมเดียวกัน
อยากยืนอยู่อยู่หลังแทงเหมือนกันนะแทงตายหาตายหงไหนไม่ละ
ทีมเดียวกันอย่าทะเลาะกันอย่าทีมเดียวกันอย่าทะเลาะกันเองครับ
เอ อ แทงแทงแทง
คุณโนเขาตึงจัดเลยเขาเงียบเลย เนาะ
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวแทงก่อนตอนนี้ฮิวแทง
ครับ
ตึงเหรอคุณตึงเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
no
หิวก็หิวตายก็ตายโอ้
เอ้ยฮิวก็
ไอ้ไอ้เฮีย
โห
ฮิวตายก็ตายอ่ะ
ได้ไปไหน เฮียได้ปิดปิดไมค์ไปแล้ว
เดเมดาเมกี้ทำอะไรอ่ะศูนย์ศูนย์สี่อ่ะ
อืม
โอ้โหจะได้ฮิวจะฆ่าได้ฆ่าได้ไหม
คุณวีน่าจะ
ไหนแล้วแล้วคุณอยู่ไหนผมมองไม่เห็นอะ
ฟังเสียงดังเกินบ้างแล้วเขา เห็นปะขนาดแค่เสียงดังผมยังทนได้อะเสียงดังก็ทน
เออ
เออ
ไม่ได้โอ้
ที่ไปไหนเล่นคนเดียว
อะไรนะครับเขาบอกพวกคุณเสียงดังอ่ะ
ฮิว
ผมบอกว่า
ฮิว
มีติไหม
ฮิว
อืมอะไรเขาเล่นมันอะไร
เอามาดิ ปั๊มให้เอาดิ
นี่
เอา damage
อะไรเสียง
ได้ยินเสียง
ให้
ดัง
โวยวายอยู่ดิ
กินเลยเต้น
โอ้
มันก็
โอ
เต้น
โวยวาย
้มันเมอร์ซี่ไงคุณ
ครับ
คุณกิริโกะอะ
โอเคผมก็เป็นแค่คิริโกะนะ
มาดิ กูไม่เฮลแล้วกูยิงแม่ง
เฮ้ย อันติมันยิ่งใหญ่อะ
ไอ้เหี้ยไม่ฮิวแม่งละ
เฮ้ยเฮ้ยเมอร์ซี่ต้องฮิวเลย
ไอ้เหี้ยกระสุนโหกระสุนแบบนั้นไอ้เหี้ยยิงดี
เปลี่ยนคุณเป็นดีกว่า
เฮ้ยแทงแทงแทง ฮิวไม่ทันด้วย
ทำไมเมอร์ที่มันตายง่ายจังวะ เออกูรู้แล้ว
ไอ้ฮันโซจะตายฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ฮิวฮิวผม ฮิวฮิวแล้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 ว
ว่าจะจะมาโมลีเรียบร้อยผมแตก
ไม่โดนโดนโดนติ ฮิวแล้วฮิวแล้ว เฮ้ยมันยิงฟรีน่ะเอาหน่อยเอาหน่อย
เจน เฮ้ยฮิวหน่อยข้างหลังเนี่ย
ฮิวฮิวแล้วฮิวแล้ว ฮิวแล้วอุ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยโดนโดนแทงโดนแทงโดนเอา ฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวแล้วโอ้โหโดนไล่ไล่ยับเลย โอ้ไม่ไหว ฮิวอยู่คุณ
โอ้ตีสวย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 
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ โอ้ไม่ไหว จิบหายละ
ไอ้โซไอ้โซเจนมันโคตรแม่นเลย
ใช่ แต่แต่ ได้เนี่ยเอาไปเลย
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยผมไปชุบผมไปชุบผมไปชุบเอาไปเลย
พี่เอาไปเดี๋ยวไปดิ โอเค ห่วย no
ชุบชุบชุบเอามา ผมไปชุบผมไปชุบ
แบบยิง ยิงมันไม่ลงเลยจริง แบบยิงยิงไงก็ไม่ลงอ่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เหี้ย
เดี๋ยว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 เล่นให้ดูว่าพี่เล็กกเขาเล่นยังไงน้อง
อะไรอ่ะเนี่ย
เอ้ย
อามแคปแล้วไปด้วย
อะไรสุดหนึ่งศูนย์เจ็ดอะไม่ได้แคป
นี่คืออะไร นี่คืออะไรนี่คืออะไร
เออเดี๋ยวดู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 น้องใจเย็น
โทษทีหลักฐานมันมันเริ่มจากอันก่อนหน่อยดิอันเก่าอ่ะโทษที
ๆแล้วไม่อันนี้อ่ะจบเกมไม่ไม่นับอ่ะ โอ้ยจะเล่น จะเล่นอันนาโอ้ยหัวจะปวด
เอาเนี่ยเล่นเล่นเมอร์ซี่แล้วอะ มาอาร์มจะบินอย่างเดียวอะ
เฮ้ยเฮ้ย มันโคมเดอร์บอกไว้ก่อน
โทษทีอาร์มจะบินไปอะ
<laughs> มันโคมเดอร์เพราะผมบินเร็วแล้วนะไอ้เหี้ยยิงหัวก็ได้
ไอ้โซเจนอะ โคตรแม่น
เออแทงตอนนี้แหละแทงตัวนี้แหละโหด
I prefer to work alone.
พวกคีนี่โหดเลย
But I suppose you will do.
ผมเพิ่งรู้ว่าชุบเมอร์ชี่มามันไม่มีหุ่นมาด้วย
อ่ะเล่นเล่นเกมนี้มากี่ปีแล้ววะ
เฮ้ยเพิ่งเล่นปีนี้ปีเดียวปีแรกด้วย
Careful research
ไม่เหมือนคุณน่ะ เออเล่นมาตั้งนาน
ก็มันตัวใหม่ไงคิริโกะ
เปิดในสีอะไรไม่รู้
โอ้ย
ไอ้คนล้มอย่าซ้ำครับ
เอ้ยเขาตามผมก่อน
ตายแล้วเห็นไหมเนี่ย หนึ่งนะเห็นไหม
สวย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 
ชุบชุบชุบมันชุบมันชุบมันชุบ
ก็ให้มันจบดีกว่า
ฮันโซข้างบนฮะ
ฮิวฮิวฮิวแทงก่อนฮิวแทงก่อนแทงจะตายโหงละ
นี่เป็นรอยแบบนี้เพราะว่าไอ้เหี้ย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ให้อยู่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 
ฮิวแทงอยู่
ฮิวหมูไม่ได้นะมันฮิวได้ทีละคน
โซเจนข้างบน
เต้นเต้นโผล่มาหน่อย เอา
เอา
ฮิวไม่ทันเหรอ
เอาผมให้เอาเอ้ยผมเอามาตาให้แล้วนะตายด้วยเหรอ
มันแค่ล้างสถานะนะคุณไม่ได้มาตานะ
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเย้ยเอ้ยโซเจนไม่ตาย
เอามาตา
โอ้
มันเป็นอมตะเจวี
ย
มันการอันติจังเลสได้ด้วยอ่ะ
ใช่มันกันแค่สถานะไงแต่มันไม่ได้มาตาไง
อ้าวแล้วมันการติจังเลสได้ไง
การพวก skill ไง
ใช่อันกันนะ อันสกิล เป็นอมตะนี่มันเป็นอมตะ
โอ้โหโดนตันไอ้เหี้ยโอ้โห เออเออ โอ้โหโดนตานี้
ได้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 
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ตอนนี้คือหลบมุมฮิวแล้ว
อยู่อยู่เติ้ล เมียติเมียติ
A fine execution. No one can hide
ไปเลยไปเลยถ้าจะสู้เอาเลย
sight.
เฮ้ยเอาดิ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยหมาป่าหมาป่าพยองเดช
ยิ้วหน่อย
ป่าแม่งโคตรโหดเลย
ตอนนั้นอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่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 
So careless.
เอจีอยู่ไหนอะเดี๋ยวชุบแป๊บนึง
โคตรเกิดแล้วก็เดือดเลย
ไม่ไม่
โมซี่จะตายแล้ว โมซี่ตายโมซี่ตาย
โหโดนกี้มาไม่ทัน
หิวเหี้ยไอ้สัส
สวยสวย
รอด โอ้ย
เราต้องบุกแล้วเราต้องบุก แล้วเราไม่เวลาแล้ว
Time to teach these bugs some manners.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น ผมแทบจะไม่ได้กดตีเลย นี่ตีอย่างนี้คือสวย
อะไร
เอา
ปล่อยปล่อยปล่อยอะไรหมาเหี้ยอะไรนะ
ตายยังไง
ก็ติงก็ติงก็ติง
Payload is a
เฮ้ยฮิวฮิวหน่อยเจดฮิวหน่อย
ผมต้องตามคุณเติ้ล
โอ้โห
ไอ้ยคุณโดดิ
หลุดหลังแล้วเอาหลังให้แล้วไม่ดันแล้วมันน้องเอาเอาหลัง
อ้าวคุณเติ้ล
เอ้า
ให้สาวสองสามตัวแล้ว
ดันเลยครับดันแล้วพี่เอ็นจีเอ็นจีมาที่จะตาย กูเองกูเองเต้นกูเอง นี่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 เต้น
How unreliable.
ขบวนขบวน
ด้านบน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 
No one can hide from my sight.
โอเค ตัวจะจะตายอ่ะตัวจะจะตาย
You thought me weak at first?
มันติไอสัตว์
น้องบินได้น้องไม่หลบอ่ะน้อง
โอ้โหกำลังโดดเลยคุณกำลังอันติขึ้นเลยอันติพอดีเลย
จริงจริงน้องก็เล่นเกมมานานแล้วนะเนี่ย
ครับ กันกันมันมึงปีแรกเกมเนี้ยที่ผมเพิ่งเล่นพี่
ไอ้แทงแทงมันมีติแล้วแทงแทงมันมีติแล้ว
ตายโหงไส้เฮียตายหามาเด้อ
โอ้
ไอ้เหี้ยเราไม่มีใครให้ผมจะกดชิปเลย
How vexing.
ก็นี่ไงอาร์มเกิดไม่แกดูดูดูน้องๆตายทุกคนอะ
In my world, there are no secrets.
โตจะ ตาย
Mm. Just in case, tengo que irme.
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแหละ
โอ้โหเฮียชุบได้ไหมเอาบนอ่ะชุบได้ไหมชุบได้หรือเปล่า
จบละจบละ อ้าวผิดคน
เร็วก่อนมาตียังอยู่
ไม่เห็นไม่เห็นข้างบนไหนอะบินไม่ได้อะบินไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพูดกันนะ โอ้โหมีบันไดขึ้น
เอาใช่เหรอ หลังมานะ
เออ
หลังมานะ
ไปที่รถได้ไหม
หลังมานะเติ้ล หลังมานะทุกคน เติ้ลแฮกมาดิ ลูกแมวดูยิงนะ
ไม่ตีแล้ว
Let me try that again.
อันติเฮ้ยวันนี้คุณแป๊บนึง
ผมชุกผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ช่วยช่วยสุดกำลังช่วยสุดกำลัง
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เติ้ลเติ้ลเติ้ล โชคดีเติ้ล
มันชุบมันชุบมันชุบเฮ้ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เนี่ยตี เอาเดียวเดียวเดียวอันตีอันตีอันตี
ตายโอ้โหเย้ยไม่เลยไม่เลย ไม่ได้ไม่ได้
ชุบได้สิบวิสิบวิสิบวิ
ไม่ได้ กำลังไปใจเย็นๆอย่าเพิ่งจะอย่าเพิ่งตายกัน
เฮ้ยเอ็นจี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 คิว
อย่าเพิ่งตายกันสวยคุณเติ้ลคุณเติ้ลทำดีทำดี ทำดีดิ
เอ๊ะ
I need healing
คิวที่อันตีเปิดจังหวะได้ สวยงามก็ไม่เคยชมหรอก
I need healing I need healing
ที่ตายสวย
เดี๋ยวฮิวดิ เกนจิทำส่งแล้ว
ทำ damage อยู่น้อง
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮียมันขึ้นไปข้างบนเลยไอ้สัตว์
พร้อมใช่ไหมเตี้ย เดี๋ยว
ตาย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  เจนจะตายอันนี้ healing อันนี้ healing อันนี้ healing
ฮิวจุดตัวตายฮิวจุดตัวตาย
จะตายเฮ้ยเฮ้ยเอ็นจีจะตายโอ้ชิบหายชุบเลยเมียติเดี๋ยวเมียติเดี๋ยวเมียติเดี๋ยวเมียติเมียติแล้วจะเมียติละ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ทันอยู่ทันอยู่ยี่สิบวิยี่สิบวิ เต้นอย่ามึงตายมึงอย่ามึงตาย
โอ้จะมีเจ็ดแล้วเหมือนกันจะมีเจ็ดแล้วเหมือนกัน
สิบสามวิอ่ะ
ทันปะน่ะ
เอาชิบหายแล้ว
ไปเร็วไ
อ้าว
เนี่ยมาเนี่ยมาเลยมาเลย
ป
ผมไม่ได้ว่าตามผมแค่ว่าหาว่าเลย ไปหาเลย
โอ้
เหี้ยนิดเดียว ไอ้ที่แบบอันติมาโคตรเหี้ยเลย โอ้ย
เฮ้ย ลูกแมว
ลูกมาดีมีลูกแมวเมียวไอ้เหี้ย
เนี่ยผมแก้ตัวให้เล่นไง เออดูแม่งดิ ดูผมออกมานะดูผมออกมา โอ้
ตาย
ไอ้ยกำลังสนุกเลย
หา